อันนี้โมเมนต์ของหมูดาวนะคะ ส่วนโมเมนต์ของแม่แป้งนะคะ ดูค่ะ อือหือ โอ้โห อือหือ ดูนะคะ ดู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  ดูคุณแม่ยังสาวของเราเหมือนหมูดาวเลยค่ะ รู้สึกว่าพี่เดือนเราจะไม่คึกนะคะนี่ พี่เดือนเรายืนมอง โอ้โห เดี๋ยวก็แตกอีกจนได้เลยลูกนี้ หนูอะเล่นเอางาทิ่มมันก็แตกสิ สวัสดีค่ะ ทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะ มีหมอน แก้วน้ำ ปากกระเป๋า เสื้อ ใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคล หรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ 080-1736082 ขอบคุณค่ะ ดูนะคะ เขาจะชักเขย่อกับคุณพ่อเขา หลังจากที่เขากินแล้วแต่เขาไม่ยอมให้พ่อเอาไปให้พี่เดือนนะคะ เขาจะกิน ดูค่ะ ดาว แม่แป้งก็คึกใหญ่เลยค่ะนี่ พ่ออาบน้ำให้แม่แป้งนะคะ ส่วนหมูดาวเราก็ โอ้โห ดูค่ะ ดูสภาพ ดูสภาพของอ้วนนะคะ คุณแม่แป้งเลย เนี่ยค่ะ สัญชาตญาณของเขานะคะ ก็จะชอบเล่นอย่างนี้แหละค่ะ เล่นดิน เล่นโคลน เล่นน้ำนะคะ ช้าง เป็นไงลูก คึกใหญ่เลย เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะได้เจอคุณแม่คึกเหมือนกันนะคะ ดูเริ่มแล้วค่ะ ดู คุณแม่ยังสาวของเราดูค่ะ หนูเล่นได้สะใจมากหนูดาว ดูพี่เดือนเราอาบน้ำค่ะ ดูแม่แป้งของเราค่ะดู บอกแล้วว่าเดี๋ยวจะคึกเหมือนน้องดาว เป็นทั้งบ้านเลยค่ะวันนี้ดูค่ะ อ๋อแม่แป้งก็ไม่เบานะคะนี่ ดูค่ะ แม่แป้งเรายิ่งกว่าน้องดาวอีกค่ะดู โอ้ดูค่ะทั้งแม่ทั้งลูกเดี๋ยวเราจะให้ดู มุมกว้างนะคะจะได้เห็นหมดทั้งสามเชือกนะคะเดี๋ยว นี่ ดูค่ะ มีความสุขทั้งสามเชือกเลยค่ะนี่ อ่าฮะ โดยเฉพาะแม่แป้งนะคะได้ออกข้างนอกก็ใช่ของเขาละค่ะอารมณ์ดีมาก ไม่รู้สงสัยเป็นรูด้วยแหละตอนเขาทิ่มอ่ะ แม่แป้งครับคุณไม่ใช่เด็กนะคะ คุณเล่นอะไรคุณก็อายลูกคุณบ้างดู ดาวแม่แป้งเป็นไรดาว โอ้โห เนี่ยคือไม่ใช่ว่าช้างหงุดหงิดหรือว่าช้างไอ้นี่นะคะ เครียดนะคะ คือช้างเขาอารมณ์ดีอากาศเย็นเขาก็จะคึกค่ะ นี่คืออาการของช้างที่สมบูรณ์แล้วก็คึกแล้วก็อารมณ์ดีนะคะ โมเมนต์แบบนี้จะหาดูได้ยากนะคะ อ่าฮะอ่าฮะ FC อาจจะเคยเห็นแต่ช้างที่ยืนอยู่เฉยๆนะคะ ไม่คึก ไม่ร่าเริงนะคะ แต่นี่โอ้โหดูค่ะ ทั้งสามเชือกเลยค่ะดู อือหือ พี่เดือนจะเป็นหนุ่มก็ให้ถูตอไม้นะคะ ไม่อยากจะถูแล้วค่ะ อยากจะกินอย่างเดียว อันนี้โมเมนต์ของหมูดาวนะคะ ส่วนโมเมนต์ของแม่แป้งนะคะดูค่ะ อือหือ นี่นะคะ บริเวณที่เราผูกช้างทุกที่ เราจะเอาดินให้มันสูงกว่าพื้นที่ที่เราไม่ได้ผูกนะคะ น้ำมันก็จะไหลผ่าน ไม่กักขังตรงที่บริเวณที่เราผูกช้างนะคะ อย่างเช่นหมูดาวเราก็เนี่ยมีทรายเป็นที่ราบสูงน้ำก็จะไหลอ้อมนะคะ ไม่ไหลผ่านตรงที่ผูก ของพี่เดือนตรงนั้นก็จะสูงนะคะ เราถมดินไว้ของแม่แป้งก็สูงเหมือนกันค่ะ โอ้โห อือหือดูนะคะ ดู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  ดูคุณแม่ยังสาวของเราเหมือนหมูดาวเลยค่ะ รู้สึกว่าพี่เดือนเราจะไม่คึกนะคะนี่ พี่เดือนเรายืนมอง โอ้โห ดูค่ะดู โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอดครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ
ได้เห็นมุมกว้างด้วยทั้งแม่ทั้งลูก
อือหือ เดี๋ยวก็แตกอีกจนได้เลยลูกนี้ หนูเล่นเอางาทิ่มมันก็แตกสิ โอ้บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ หมูดาวจะนอนละมั่งนี่ อือหือ อ้าว เฮ้อ เฮ้อ ดาว หนูทำไมเล่นแบบนี้ ไปโกรธอะไรให้ลูกบอล ฮะ อือหือ พี่เดือนเราชิวๆมากค่ะ พี่บุญคองโยนมา พี่เดือนเรากิน สุดยอด <laughs> เออ หัวจ้อย แตกแล้ว ขาดจาวาวเลยบัดนี้ มาเอาออกเลย บอกว่าอย่าเอามาให้เล่น คนกำลังห่าวเห็นบอ
เสียจ่อย โอ้ย
ไม่มีบอลเล่นแล้วทีนี้ สมหน้า สมน้ำหน้าอยากเอางาทิ่ม
ที่ส่งมาเหลือลูกสองลูกอยู่ เดี๋ยวส่งรถมาใหม่
เล่นคนเดียวเลยทีนี้ไม่มีเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวขึ้นตอไม้โชว์เลย
ไม่มีเพื่อนแล้วทีนี้ ชมมาม่า เพื่อนร่วมหมดแล้ว ชมมาม่า สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ